สวัสดีครับ ว่างวาไรตี้นะครับวันนี้ผมห่างหายจากการทำคลิปมาประมาณ 4-5 เดือนได้ครับวันนี้เราก็กลับมา comeback อีกครั้งฮะ ตอนนี้ ผมก็ อยู่ที่ถนนราชวัตรนะฮะก็จะมาลองชิมตำนานก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับย่านราชวัตรนะฮะวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะเป็นน้องที่อยู่แถวย่านนี้เลยเป็นนักชิมตัวยงนะครับผม
อ่า <laughs>
เขาเลือกร้านนี้ให้ผมเลยเพราะว่าเขาติดอกติดใจ ร้านทางด้านร้านนี้มา ก็ กินมาหลายปีแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกับเขาเลยดีกว่าครับ มาน้องเบสครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนคลับครับผม
วันนี้มาเป็นไกด์ให้ผมหน่อยเนาะ
ได้ครับยินดีครับ
ใช่เพราะว่าคุณก็อยู่ย่านนี้มาหลายปีแล้วใช่ไหมตั้งแต่เกิดเลยไหม
บอกไม่ครับยังเพิ่งอยู่
อ๋อเพิ่งอยู่
ครับ7 ปีได้แล้วครับ
อ๋อ7 ปีได้แล้ว
7 ปีได้แล้วครับ
แล้วทีนี้ การเดินทางมายังไงครับร้านนี้ร้านที่เรากำลังจะกิน
ก็บิ๊กสุจริงๆเปิดมานานแล้วนะครับในชมรมคนก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีเลยนะครับ
ครับ
ก็ มาได้ทั้งมอไซค์แล้วก็รถยนต์นะครับ
เป็นร้านดังอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นร้านดังอยู่แล้วถ้าชมรมก๋วยเตี๋ยวเนื้อรู้จักกันดีเลยนะครับถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักเนี่ยก็มาแวะที่ราชวัตรได้นะมีของกินอร่อยๆเยอะเลยแล้วก็โดยเฉพาะบิ๊กสุเนี่ยนะครับก็เปิดมานานละ
ครับ อยู่ตรงข้ามชุมชนซอยสันติสุขใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่ชุมชน
<laughs> ลิ้นบันกันโอเค
สันติสุขนะครับแล้วเดี๋ยวนี้บิ๊กสุมีที่จอดรถยนต์แล้วนะครับก็
ครับ มีที่จอดรถแล้วด้วย
จอดฟรีนะเผื่อคนเก่าคนแก่เขาไม่รู้นะครับเผื่ออยากมาทานก็มาจอดรถยนต์ได้นะครับ
อ๋อ มีด้านในซอยนะข้างๆร้านเลยนะ ข้างๆร้านเลยนะครับนี่ก็สามารถจอดรถได้
ได้ครับจอดได้
ในอพาร์ตเมนต์
ทางด้านซ้ายมือครับเข้าไปแล้วอยู่ซ้ายมือ
ด้านใน ด้าน นี่ร้านจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเข้าไปลองชิมกันวันนี้ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเชิญเลยครับว่าไงครับเชิญเลยครับ
ครับขออนุญาตครับผมวันนี้จะอยากทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆครับเฮีย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อบิ๊กสุนะครับตำนาน70 ปีนะฮะ
ครับผม
ผมเนี่ยเป็นคนรุ่นที่สองจากพ่อแม่ทำมาตั้งแต่อายุ12นะ
โอ
ครับผม
ต้อนนี้76ช่วงระยะเวลาก็ผ่านมา60กว่า
ครับ
อันนี้วันนี้ป๋ามีเมนูอะไรที่เป็น signature บ้างครับ
เมนูของผมเนี่ยสุดยอดคือผมจะมีลิ้นนะ
ลิ้นใช่ไหมครับ
ลิ้น ในตัวเนี้ยผมลอกไอ้นี่ทิ้งเลยแล้วเหลือ เหลือแต่เนื้อลิ้นไอ้เนี่ย
ครับผม
ซึ่งเป็นลิ้นเนี่ย เป็นลิ้นแท้ๆ
อ๋อ
นะไอ้ส่วนเนื้อเนี่ยผมลอกออกหมดเลย
ครับผม
เพราะว่ามันเหมือนกันเนื้อเปื่อยอ่ะ นะอันนี้ลิ้นแท้ๆเลยครับนุ่มหอม
ครับ
ไม่มีเหมือนที่อื่น
เดี๋ยววันนี้จะมาลองสักหน่อยก็คุณเบสก็แนะนำมาร้านนี้
ครับ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าน้องเขาจะมาบ่อยใช่ไหมครับป๋า
ครับมาประจำครับมาประจำ
ขาประจำ
ครับแล้วที่นี่ก็มีไส้มีเอ็นต้มแบบขาหมูนะต้มตุ๋นแบบขาหมูอ่ะนุ่ม
ครับ ได้
เดี๋ยวผมจะตักให้ดู
ครับ
อันนี้นุ่มนุ่มหอมนะเหมือนขาหมูกินพะโล้ เหมือนขาหมูครับหากิน
ครับ
ยากครับตอนนี้
ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันว่ามีอะไรบ้าง
ได้ครับ
ครับเชิญเลยครับ
ตอนนี้ น้ำแข็งมาก่อนแล้วก็ข้าวเปล่านะวันอันนี้คุณจะสั่งอะไร
ลิ้น
ลิ้น
ลิ้นครับบอกเลยลิ้น
อ๋อเขียนใส่กระดาษนะครับ เขาก็จะมีเมนูมาให้เราติ๊กนะฮะ
ไม่ติดแค่เขียนครับ
อันนี้เป็นเครื่องดื่ม แล้วก็อันนี้จะเป็น อ้าว
ให้เขียนครับ
อ๋อเขียนใส่กระดาษ
เขียนครับ
ตอนนี้เราสั่งไป3อย่างนะมีลิ้นเกาเหลาหนึ่งชามนะฮะ
สั่งสามเลยเหรอกลัวกินไม่หมด
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวพิเศษ1ชามแล้วก็เกาเหลา1นะฮะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า หน้าตาจะออกเป็นยังไงนะฮะ
แล้วแต่
รอติดตาม
เดี๋ยวกินไม่หมด
ก๋วยเตี๋ยวก็สำหรับใครอยากทานอาหารแบบว่าจานเดียวก็กินก๋วยเตี๋ยวได้เราจะสั่งมาให้ดูว่าก๋วยเตี๋ยว ขนาดเป็นยังไง
อ่า
เดี๋ยวรอน้องเขามารับออเดอร์นะคุณไม่เข้ากล้องเลยอ่ะ
โอ้โหเหยียบแน่นอน
อ๋อ
โอ้ตะกี้คือป๋าแบบน่ารักมากเลยนะ
ใช่
พอแบบ
เป็นกันเองมากป๋า
ใช่พอบอกว่าจะมาถ่ายนี่คือป๋าจัดแจงทุกอย่างเลยถือว่า professional กว่าคุณเต้ยนะฮะป๋าบอกอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โห
ผมนี่มือใหม่เลยป๋าแบบแนะนำให้หมดทุกอย่างเลย
ให้แบบให้ความร่วมมือแบบดีมากน่ารักที่สุดเลยนะครับ
อัธยาศัยดีฮะ
ตะกี้บอกเรื่องที่จอดไปยังครับ
บอกเรียบร้อยแล้วครับอยู่ในซอยข้างๆ
โอ้ ใช่พวก
จะเป็นอพาร์ตเมนต์ใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนดูในกลุ่มเนี่ยเขาบอกว่าเป็นของป๋าเลยนะฮะใครเอารถมาเนี่ยมาคือมาจอดได้เลยนะครับ
อพาร์ตเมนต์ด้านใน อ๋อของป๋าเลยเหรอ
ของป๋าเลย คนเก่าๆเขาแบบอยากมาอะไรเงี้ยไม่มีที่จอดอันนี้มาจอดได้แล้วนะครับ
แล้วร้านนี้ขายมา2รุ่นแล้วด้วย
สองรุ่นแล้วของป๋านี่ก็60
รสชาติ
ปีแล้วอ่ะ
น่าจะ เป็นที่ติดอกติดใจของคนละแวกนี้แต่ว่าผมก็อยู่ไกลนะสมุทรปราการก็วันนี้ลองมาชิมถ้าอร่อยผมก็จะมาซ้ำ แน่นอน
<laughs> จริงๆยังมีอีกหลายร้านให้รีวิวนะครับแต่ว่าเจ้านี้ผมชอบสุด
ครับ
เดี๋ยวมาลองลิ้นนะครับลิ้นเนี่ยสุดยอดที่สุดละ ลิ้นย่างลิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าอันเนี้ยอร่อยอร่อยกว่าอันนี้มันต้มแล้วแบบกินกับก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยโอ้แบบมันเข้ากันมาก แล้วก็ยังมีไส้นะครับของบิ๊กสุอร่อยมาก
โอ้ลืมสั่งไส้เลยมันมีในเกาเหลาหรือเปล่าไส้
มีในเกาเหลา
มีก่อนในเกาเหลา
มีในก๋วยเตี๋ยว
ได้
ใช่ครับ
เฮียเขาอายุ70แล้วนะตอนนี้แต่ว่ายัง ฝีมือการทำยัง คล่องแคล่วอยู่
จริงๆผมเป็นกังวลนะครับว่าถ้าเกิดว่าป๋าทำไม่ไหวแล้วเนี่ย ใครเขาจะมาทำต่อไม่รู้ว่าจะมีเจนต่อไหมไม่เคยเห็นหน้าลูกแกนะ <laughs> ผมกังวลอยู่ว่าผมจะได้กินอีกนาน
ยังไหวป๋ายังทำได้อีกนาน
เออ <laughs> เหงื่อตกอันนี้พูดถึงความเป็นจริงนะครับคือผมอยากทานเรื่อยๆเนาะแต่ว่าเนาะ นะเผื่อป๋าแบบขี้เกียจอะไรเงี้ยกล้าถามป๋าไหม
ไม่กล้าหรอก <laughs> เดี๋ยวโดนคว้างด้วยตะหลิว
ไม่ได้ว่าป๋านะไม่ได้ว่าป๋านะอยากให้ทำไปเรื่อยๆครับอยากให้ทำไปเรื่อย
เพราะว่าบ้านคุณอยู่แถวนี้นี่คุณก็ต้องมากินบ่อยอยู่แล้วใช่ไหม
ๆใช่ใช่จริงๆหลังจากที่กินบิ๊กสุผมไปกินหลายๆร้านนะผมชอบบิ๊กสุสุด
อ๋อเป็นร้านหนึ่งในดวงใจ
ใช่ครับ
เห็นโพสต์เฟซอยู่เห็นคุณโพสต์เฟซอยู่ว่าเป็นร้านที่หนึ่งในดวงใจ
ใช่ครับกินทานมานานแล้ว
ครับ
อาทิตย์ที่ทานมานานมากนะครับแต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเพิ่งมาขอถ่ายรูปกับแก ไปขอถ่ายรูปกับแก ก็แกก็ถามมาคำหนึ่งนะครับน้ำตาไหลเลย
ว่า
แกบอกว่า ผมมาทานมานานแล้วนะแต่แกถามว่าทานประจำหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> จำไม่ได้เพราะว่านั่งอยู่ตรงนี้ไง
ใช่แต่ว่าลูกค้าเยอะนะครับแกผมก็ไม่เคยไปหวัดดีแกนะแกจำไม่ได้ไม่แปลกนะครับ
เพราะ มาแล้วของเรา
มาแล้วมาแล้ว
3อย่างครับผมนี่เป็นเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเกาเหลารวมมีทุกอย่างมีไส้มีลิ้น เนื้อเปื่อยลูกชิ้น อันนี้ลิ้นอย่างเดียวฮะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะผม
จริงนะให้ป๋าเลือกให้เรานะสัก2-3 เมนูไม่น่าเลือก
เหรอ
เออ
อยากลองอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันอย่างแรกเดี๋ยวผมขอลองชิมลิ้นก่อน
ถอดแมส
อันนี้ลิ้นนะลิ้น
ไหนซดน้ำก่อนซดน้ำก่อน
ฮะชิมน้ำก่อนใช่ไหม
ซดน้ำก่อน
ขออนุญาตชิมน้ำนะครับ
อ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้อันนี้มีน้ำจิ้มให้ด้วยน้ำจิ้ม
ยังไงอ่ะกินอย่างนี้แล้วนะอ่ะ
ลองกินดูคำแรก อันนี้ลองจิ้มน้ำจิ้มนะฮะ
อือหือ
แล้วก็ ข้าว ชิ้นอย่างนี้เลยชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยลองชิมดูก่อน
เป็นไงครับคุณเต้ยครับ
อร่อยจริง
เห็นไหมเอาแล้วต้องมาอีกรอบแล้วดูทรง
เฮ้ย ไม่มีความเหนียวเลยลิ้นก็คือแบบนุ่ม
อ่ะละลายในปาก
ใช่เพราะเขาใช้เวลาตุ๋นประมาณ5 ชั่วโมงนะ เห็นปลาบอก
ต้องถามเขาต้องถามเขา
ใช่ เห็นปลาบอกใช้เวลาตุ๋นประมาณ5 ชั่วโมง
อันนี้ก็อีกทีเด็ดหนึ่งนะอันนี้คือไส้นะครับจะชิ้นใหญ่ๆนะครับเข้าไปเนี่ยละลายในปากหวานเจี๊ยบเลยนะครับนี่
นุ่มจริง ยังไม่ได้ชิมเลย
อ่า
อ๋อจำรสชาติได้
เดี๋ยวคุณเต้ยต้องชิมนะเพราะว่าผมเคยกินแล้ว
ได้ลองดู
คุณเต้ยชิมเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวผมลองนะ
อ่า
อันนี้เป็นไส้ เดี๋ยวเรามาลองไส้กัน
อือหือ
ไส้ก็นุ่มนะ
อื้อหือเห็นไหมครับไม่เหนียวเลยใช่ไหมครับเคยทานอย่างนี้มาก่อนไหมครับ
แล้วก็ตุ๋นนุ่มนุ่มจริง
อืม หวานด้วย
ๆ
เออ
เขาท่า
เข้าท่า
ถ้าแบบสั่งไส้ล้วนๆมีไหม
ได้สั่งได้ครับสั่งได้ครับ
เหรอ น่าสั่งไส้มา
ตะกี้รีบสั่งไปหน่อยเนี่ยผมว่าจะขัดอยู่
ได้เดี๋ยวลองเนื้อตุ๋นบ้าง
ครับ
อันนี้เป็นเหมือนเป็นเอ็นแก้วเลยนะใช่ไหม
ครับเอ็น
เอ็นแก้ว ลองดูเอ็นผมว่านุ่มสุดอยู่แล้วแหละเพราะว่า มันเป็นน่าจะเป็นส่วนที่ตุ๋นแล้วมันเปื่อยง่ายที่สุด
ครับ
ขนาดลิ้นยังเปื่อยเลยเนาะ
ครับ
อืม โอเคเลย คุณมากินประจำอยู่แล้วคุณรู้รสชาติอยู่แล้ว รสชาติแบบสูตรคงที่ไหม
เอาละครับ
สูตรค่อนข้างที่คงที่ไหมร้านป่า
คงที่ครับป่ากินกี่รอบก็เหมือนเดิม
อืมกินลิ้นแล้วใช่ไหม
มาลิ้นมา เนี่ยของดี
เออมันเปื่อยมันนุ่มอ่ะมันยุ่ยในปากอ่ะ
นะ ลิ้นย่างก็ไม่เหมือนใช่ไหมบอกแล้ว
คือคนมีอายุเนี่ยสามารถกินได้เลย เชื่อไหม
ใช่
คนมีอายุสามารถกินได้เพราะว่ามันเปื่อย
ฟันไม่ดีนี่มาทานได้ครับ
ใช่ ฟันไม่ดีก็ทานได้
ส่วนฟันดีก็ติดฟันแบบผมอะ อือหือ ร่วง อร่อยมากครับกินกี่ทีก็แบบอร่อยเลย
ถือว่าเป็นสวรรค์ของคนรักเนื้อเลยจริงไหมร้านเนี้ย สวรรค์ของคนรักเนื้อเลย
ใช่ครับ
ผมติดใจอยู่ มีไส้กับลิ้นเนี่ยเพราะว่ามันหากินยากร้านทั่วไปไม่ค่อยมี
ใช่ครับร้านทั่วไปไม่ค่อยมีก็ไม่นุ่มแบบนี้
อืม ใช่ ส่วนใหญ่ก็มีแต่เนื้อเปื่อยแล้วก็ลูกชิ้นซะส่วนใหญ่
คือ อันอื่นๆนะมันก็อร่อยนะครับแต่ว่า คือร้านอื่นนะเขาเหมือนจะมีนะครับแต่ว่าสิ่งที่แบบไม่เหมือนที่อื่นนะครับก็คือจะเป็นน้ำไส้กับลิ้นนะครับคืออร่อยมาก ก็เลยจะชูจุดนี้นะครับ
ตอนนี้ผมกินอย่างเดียวไม่พูด
อืม
เพราะมัน รสชาติมันสุดยอดจริง
อ่า ทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยนะเพราะว่า เป็นคนชอบทานเนื้อมากกว่า
อืมนะชอบเลยดิทีนี้ต้องขับรถมาไกลอีก
โอ้40 กว่าโลก็ต้องยอมอ่ะ
ขอเบอร์ร้านไว้
แต่
เราจะให้ไปเขาไปส่งพัสดุ
ส่งวัสดุ โอ้โหต้องทำแห้งหรือว่าไง ก๋วย
<laughs>
ไอ้เกาเหลาแห้งอะไรอย่างงี้เหรอ
อืม 40 โลก็น่าจะเกือบ350 บาท
ก๋วยเตี๋ยว 150
ค่าส่งอย่างเดียวนะ มันไกลไง
รสชาติคือแทบไม่ต้องปรุงอ่ะ เพราะน้ำจิ้มเขาก็อร่อยด้วย กินไปกินมาก็ชักอิ่มนะ
ก็บอกแล้ว
ทีแรกว่าจะสั่งเพิ่มแต่ว่าเฮียเขาให้เยอะเลย
มันแบบมันหนักท้องหรือคุณหิวมากก็ไม่รู้คุณขับมาไกลอ่ะ
หิวมากเพราะว่าไม่ได้ทานข้าวเช้ามา
ขับมาไกลอ่ะ ไงล่ะทีเด็ด ถ้าเกิดทำงานอยู่พหลก็นั่นแหละอาจจะสั่ง มากินไง ใช่ไหมล่ะ
<laughs>
พหลก็ตรงเนี้ยใกล้ๆ
อ๋อใช่ไม่ไกล
ราชวัตรมีแต่ของอร่อยเขาบอกกัน ของให้รีวิวทั้งซอย
อืม
20 กว่าร้านอ่ะ25 ร้านอ่ะ ราชวัตรอ่ะ
ผมยกนิ้วให้เลยร้านนี้ สมกับการรอคอยมา1 สัปดาห์เต็มๆที่มาได้มากินนะ ผมรอคอยที่จะมาประมาณ1 สัปดาห์ครับนัดกับน้องไว้
นี่เราต้องถ่ายรูปปะเนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปเลยเอาไปลงเฟซอีก
ฮะ อ๋อได้
เอารูปนี้ตัดลงไปลงได้ไหม
ได้จัดไป
นี่อ่ะ
วันนี้เราก็ชิมครบเรียบร้อยนะฮะก็ ตอนนี้อิ่มมากเลยครับ
อิ่มมากครับ
ทีแรกว่าจะสั่งเพิ่มแต่ว่าจุกจริงๆเพราะป๋าให้เยอะด้วย
เออ
เดี๋ยวให้ป๋าฝากร้านนิดนึงนะครับผม
ครับ ก๋วยเตี๋ยวบิ๊กสุอยู่ใต้สะพานราชวัตรสะพานราชวัตรมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ไปทางสี่ย่านน่ะ
ครับผม
ร้านก๋วยเตี๋ยวผมจะอยู่ด้านซ้ายมือเลยจากธนาคารกรุงศรีสาขาราชวัตรมาประมาณ60 เมตร อยู่ด้านเดียวกับธนาคารกรุงศรีแล้วเดินมาเรื่อยๆนะฮะจะเห็นมีปากซอยสันติสุข
ครับ
นะฮะร้านผมอยู่เยื้องๆกับซอยสันติสุข
เปิดปิดกี่
เวลาเปิดปิดเนี่ยผมเปิดตั้งแต่ประมาณโมงเช้าถึง4 โมงเย็นครับ
ของวันหนึ่งประมาณกี่กิโลได้ครับป่า
คือปริมาณไม่ได้ครับวันไหนที่ผมต้มเยอะก็ขายเยอะครับแต่ข้อสำคัญเราจะต้องต้มให้มีน้ำมีคุณภาพ
ครับผม
และวัตถุดิบเนี่ยข้อแรกเลยจะต้องใหม่และสด และข้อสำคัญข้อสุดท้ายจะต้องมีใจกล้าให้กับลูกค้า
ครับ
เรากล้าให้เขาเขาก็กล้ามารับประทานกับร้านเรามาอุดหนุนกับเรา ถ้าเราไม่กล้าให้เขาเราไปออมเอาของไม่ดีเอาไปให้เขา เวลาหนูทานในแต่ละชิ้นเนี่ยมันเข้าปากเรียกว่ามีรสชาติหอมอร่อยอะ
ครับ
ครับผม
รสชาติแบบหอมอร่อยธรรมชาติเหมือนดั้งเดิมอะ
ได้ครับ
เพราะเราใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพราคาสูงอะ และอย่างเราให้ปริมาณเยอะแล้วก็ไม่แพง มีความยุติธรรมกับลูกค้า ในนามของก๋วยเตี๋ยวเนื้อบิ๊กสุราชวัตรเจ้าแรกนะครับ และรับรองท่านที่เดินทางมาหรือมาลองหรือเคยมาลองอาจจะมาลอง รับรองไม่ผิดหวังครับเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการ
ขอบคุณมากครับป๋า
ครับ
ขอบคุณมากครับป๋าครับ
วันนี้ขออนุญาตกลับก่อนนะครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับขอบคุณครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิป มาที่เรามาชิมร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อบิ๊กสุนะครับ
คุณเต้ยว่าไงบ้างฮะรสชาติ
รสชาติก็ถือว่าอร่อยเลยครับผ่านเลยแล้วก็ต้องมาอีกเป็นแน่นอนนะครับผม
เป็นแน่นอนเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าอยู่ไกลแค่ไหนก็ต้องมาครับถ้ามีเวลามาทำธุระตรงนี้จะแวะมาชิมอีกครั้ง
โอ้โหผมนี่ภูมิใจเลยนึกว่าคุณเต้ยมาแล้วโหไม่อร่อยนี่ตายเลยเนี่ย <laughs> มาไกลมาก
ใช่รสชาติก็ถือว่าเยี่ยมปริมาณก็ถือว่าได้เยอะเลยคืออิ่มเลยเพราะว่าเนื้อเขาคุณภาพดีแล้วก็ มีเลือกหลายหลายส่วนทั้งลิ้นอะไรโอ้เยอะแยะสารพัด
ครับผม
สำหรับใครที่อยากมานะก็มาตามเส้นทางที่เฮียเจ้าของร้านบอกได้เลยครับ
ครับก็ลงสะพานราชวัตรมานะครับจะอยู่ซ้ายมือเนาะ
ก็คือแถว ครับผม ครับ
แล้วก็หรือว่าพิมพ์ว่าใน Google Map ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อบิ๊กสุนะครับก็จะมีใน
ก็จะมีใน Google Map
Google Map เลยนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะเพราะว่าคุณเต้ยเนี่ยยังมีอีกหลายร้านเลยนะที่จะไปราชวัตรเนี่ยมีของอร่อยหลายร้านเลยนะครับรับประกันนะครับคนเก่าคนแก่รู้ดีนะครับ
ครับผม ครับ
ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็
ขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ